I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun.
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับรับจาในรายการ ninja TV ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนะครับผมชื่อนินจานะครับผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีโอเคครับ ผมก็ อายุ 13 ขึ้นระดับชั้นม.1 นะครับผมโอเคครับ และผมชอบอะไรรู้ไหมผมชอบกินข้าวมันไก่ที่สุดเลยครับ โอเคครับผมก็แค่มาแนะนำตัวเฉยๆครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้กดไลค์กด Subscribe ถ้าอยากให้เพื่อนๆดูก็กดแชร์ และ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
Ho, ho, ho!